สวัสดีครับผม วันนี้รายการตกปลาหาอยู่หากิน จะพาพี่น้องมาหว่านแหครับผม อันดับแรกเราหว่านหำลงไปอ่อยปลามาก่อน แล้วเราก็ย่องย่องย่องไปครับผม ค่อยๆนั่งห่างแหขึ้น ตอนนี้เราก็ห่างแหรอปลาที่มันสิมากินหำครับผม รอติดตามดูว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ การหว่านแหนี่นี่ครับผม ขึ้นศอกก่อนอันดับแรกเลยนี่ครับขึ้นศอกแล้วก็ไล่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 แหทีละครึ่งครับผม พอไล่แหได้เต็มที่ เราก็กำแหอีกฝั่งหนึ่งไว้ครับผมนี่กำแหฝั่งหนึ่งไว้แล้วก็มาแบ่งให้อีกข้างหนึ่งครับผม แล้วก็นั่งจอบรอปลามันมาครับผม พอปลามันมารวมฝูงแล้วก็ค่อยๆย่องย่องย่องแล้วก็สวดนี่เต็มกราฟครับพี่น้องผม แล้วเราก็ห้าวมาครับผม ค่อยๆห้าวมาห้าวมา เราห้าวมาเรื่อยๆเดี๋ยวปลามันก็สิเข้าเผาแหของเราเองครับผมอ่ามาติดตามลุ้นกันครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้เฮาสิหมานบ่วันนี้เอาแหถี่มาหว่านครับผม มาลุ้นกันเบิ่งเราก็ค่อยๆห้าวมาห้าวมาครับผม โอ้ยไม้เต็มเลยครับโอ้ยปลาขาวเต็มเลยพี่น้องเอ้ยแหแรกโอ้ยยังหมานนี่นี่นี่ครับผมปลาเต็มแหโอ้ยแหแรกโคตรหมานเลยพี่น้องเอ้ยพอหว่านแหมาแล้วเราก็มาเก็บปลานะครับผม เก็บปลาใส่ข้องใส่กระสังไว้ แล้วเราสิได้ไปหว่านแหต่อ วันนี้มีแต่ปลาตัวน้อยๆครับผม เดี๋ยวติดตามลุ้นเราสิบานบออันดับแรกก็เก็บปลาใส่ข้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ปลามีแต่ตัวน้อยๆอาจจะเก็บยากแหน่จักหน่อย นี่ครับผมไปเก็บเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปหว่านต่อครับผม ปากที่สองครับผม แล้วก็ย่องย่องย่องมาเก่า เห็นปลาแล้วก็จวด โอ้ย <laughs> ว่ามันทิมมาลงน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ดอกแรกไม่ดอกที่สองไม่หมานครับดอกที่สามตู้โอ้ยเต็มเต็มครับ เข้าเฮอะครับผมปลาก็ไม่ได้เอามาลุ้นกันต่อบาทที่สี่ครับผม บาทที่สี่นี่แล้วก็ห่างแหใหม่ครับผม มาลุ้นกันต่อ ฝั่งนี้มันจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะน้ำตื้นๆครับผม ฝั่งหว่านที่แรกนั้นน้ำจะลึกหน่อย ห่างแหแล้วเราก็จวดโอ้ยดอกนี้เต็มกราฟครับผมหว่านแตกงามมากๆเลย แต่ว่าฝั่งหนึ่งมันมีแหขึ้นไปถึงบกครับผม เราก็ค่อยๆดึงจากแหบนบกให้มันลงมาในน้ำเพื่อที่จะให้ปลามันเข้าเผาครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันสิไม่เข้าเผาแหเรา ดึงมาฝั่งนี้แล้วก็ดึงดึงกลับขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่แล้วก็ย้ายไปย้ายมา เดี๋ยวถ้าฟ้าวฮาวขึ้นมาหลายปลามันสิไม่เข้าเผาเราครับผม อ่ามาลุ้นกันเบิ่งโอ้ดึงมา รู้สึกว่าแหสิคล่องๆครับผม รู้สึกว่าแหคล่องงาไม้อยู่ใต้น้ำครับผมอ้าวมาลุ้นกันเบิ่งว่าเฮาสิหมานไหมแหนี้ แหนี้เป็นแหที่สี่แล้วครับ มาลุ้นเบิ่งโอ้นี่เรียบร้อยแหเกาะเกาะงาไม้แล้วครับผม ดึงแหงบ่ได้ครับผม เดี๋ยวแหมันสิขาด มองไปนั่นโอ้ยปลาขาวเต็มแหเลยครับผม แต่ว่าเอาแหขึ้นมาบ่ได้ครับ ไอ้มันคล้องมันคล้องงาไม้ครับผม มันคล้องงาไม้อยู่ใต้น้ำต้องลงไปปลดแหน่จังหน่อยขี้ตมก็อาจจะลมๆแหน่จักหน่อยทำให้เราปลดยากนี่ครับ เราลงไปปลดแหติดตามมึงครับ พี่น้องแหนี้เราสิมานบอกแต่ว่าแนมๆไปนี่รู้สึกว่า โอ้ปลาหลายขนาดเลยอ้าวปลดยากแหน่จักหน่อยพอดีงาไม้ข้องแหครับผม อ่า เรียบร้อยแล้ว เอามาให้พี่น้องเบิ่งกันครับผม ความมันของเรา แหนี้นี่เป็นแหที่สี่แล้วครับผม หลังจากที่เฮาปลดงาไม้ออกได้ครับผม ก็เฮาแหขึ้นมาบนฝั่ง เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งครับผม ปลาสิหลายซำบาดที่แรกบ่เราก็ค่อยๆย่างมาย่างมาโอ้ยนี่ครับผม บาทนี้ก็ได้ปลาหลายเติบครับผม เดี๋ยวให้ไปปลดเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อบาทที่ห้าครับผม บาทนี้หวานทำไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ย่องย่องย่องขี้ตมก็ชี้ลมๆเนี่ยจักหน่อยครับผม เราก็จอบเบิ่งปลาจักหน่อยว่ามันบ้อนอยู่ตรงไหนครับผม แล้วก็ค่อยๆค่อยๆย่องย่างแฮงบ่ได้ครับผม เดี๋ยวปลามันสิตื่น แล้วก็ค่อยย่องย่องย่องดูดูแนมดูปลาอู้โอ้นี่แหละครับผมปลาขึ้นแล้วก็จวดโอ้ยเต็มกราฟครับผม บานเผาครับผมดอกนี้ เต็มๆเลยวันอย่างงามอ่ามาลุ้นกันเบิ่งครับผม แล้วก็หาวหาวนี่นี่เขาเรียกว่าวิธีการหาวแหครับผม <laughs> หาวแหคือการลากแหเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ภาษาภาษาไทยเขาเรียกว่าหาวแหครับผมเอาเราลองมาลุ้นดูครับผมบาทที่ห้านี่ปลาเฮาสิได้หลายบ่ครับผม หาเมนูปลาไปก้อยครับผม โอ้ยปลาหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันมีงาไม้ติดมาด้วยครับผม มาลุ้นดูโอ้มองดูขาวจากภาคเลยครับ นี่แหเรานี่ครับผม ปลาปักลายเลยขาวจากภาคเลย เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับผมมาดูผลงานโอ้ยปลาเกือบครึ่งข้องครับผม แต่ว่าหนาวแหงหนาวแหงหาแนวแก้หนาวนี่ครับผม เรามีแก้แนวแก้หนาวมาติดรถมา นี่ครับผมเอ็มร้อยเปิดฝากระดกเข้าไปจักโบกเฮ้ยจวดจวดกับพี่น้องผม <laughs> เอาครับผมเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราก็กลับบ้านกันได้ครับผม ไปเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านกันดีกว่า ก็มอไซค์ซาเล้งแรงของเราคือเก่าครับผมสำหรับมื้อนี้ทั้งหนาวทั้งลมแรงครับผม
ไปสตาร์ทนี่
สังเกตเบิ่งยอดกล้วยครับผม ลมพัดวีวีเลยครับผมไปกลับบ้านเมืองบ้านกันครับผม นี่พอมาถึงบ้านแล้วก็นี่ครับผม ผลงานปลาที่เราไปหว่านแหกันได้วันนี้ครับผม เราก็เอามาคั่วคั่วคั่วเอาขี้เอาไส้เอาเกล็ดออกครับผม ตัดหัวนี่ครับผมขอดเกล็ดปลาโตน้อยๆครับผม นี่ขอดเกล็ดออกขอดเกล็ดออก เดี๋ยวเราจะมาทำการล้าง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  ล้างให้มันสะอาดครับผม เอาขี้เอาเกล็ดเอาหัวออกล้างแล้วเราก็มาทุบครับผม ทุบให้แปรๆคือในคลิปนี่แหละครับผมนี่เห็นไหมเราทุบกันแปรๆแปรๆแล้วเราก็เดี๋ยวจะทำการฟักนี่ครับผมแล้วก็มาฟัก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 ให้มันแหลกๆเดี๋ยวจัดเมนูก้อยปลากันครับผม ฟักปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็หามดแดงครับผม เด็ดมดแดงจากรังสดๆเราก็เอามาหยองหยองหยองครับผม นี่หยองใส่ปลาที่เราฟักมาได้ครับผม วันนี้จัดเมนูก้อยปลาใส่มดแดงแล้วก็มาซอยหอมครับผม อันนี้ใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อย ใส่หอมแล้วก็โคเลโคเล นี่โคเลเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานครับผม พร้อมรับประทานได้ เบิ่งเมนูเฮาครับผม ก้อยปลา ต้มเนื้อซุปเขือ แล้วก็มีเอาก้อยปลาไปคั่วนำก็มีครับ มาเลยครับพี่น้องผม กินข้าวนำกัน ก้อยปลาไปบ้านเฮียเอาปลามาก้อยครับผม
สุดยอดสุดยอดเลย
พอได้ก้อยมื้อนี้ไปผู้เดียวเลยบ่ได้กินอยู่พุ่นครับ <laughs> เอาไปเฮ็ดกินอยู่นั่น อืม
เนื้อเนื้อเนื้อกินบ่เนื้อ
ใส่ปูจักหน่อย
อ่อนๆเลย
คือกินก้อยปลา เอาแหที่ไปบ้านเอาปลา ซิ่วปลาขาวมาก้อยครับ มาเลยครับเด้อ ก้อยปลาใส่มดแดงครับ
ต้องหอมคือบ่มา
จะลั่นหัวมันคักบ่เออ
ถึงทิ้งพอดี
ก็มันว่างหยิบออกให้เฮากับบ่หยิบแล้วดึงดึงดึงขึ้นรถอะนะที่เอาของข้างใน
เปิดก็ได้แล้วมันเตะ
แค่แค่ทูพูดแล้วก็เอาไปต้ม
ไปงานน่ะมักกินได้หนังมันฮะ
เออ
หมูคือกัน มักกินสามชั้นมักกินอัน
ยังยังบ่แซ่บ
หนัง ว่า คนออกยังนะ
งอหลายอย่างกินซุปมะเขือ
เออเนาะ
มาเราที่มันซุปเกลือ
แล้วไป